นัก
มันบ่มีหยังเหลือเลยนะ
การเขา กับอะไรอยู่เฮือนดองเนาะวัน
มีแนวสิเหลือเลยนะ
เขาไล่สด
มาปัดอันพืชน้ำเล็กน้ำน้อยอย่ามาเนาะพอได้ซ่อมแซม
เอออันนี้
ไป
บ่ได้เลยนะเครื่องที่ที่พวก หุ่นก็เก็บคืนบ่ได้เลยมีแต่มากไม้เก็บคืนกินได้ก็ได้
อ่าทักทายสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ได้เฮามาฮอดตลาดเมืองนะสุขุทุกคน นี่ก็หาซื้อเครื่องซื้อของเนาะ เครื่องของเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะเต็มไปเลยทีเดียวเนาะทุกคนเนาะ กระโปรงกระเป๋ากางกอกกางเกงในเนาะซื้อกับสลิปฮะ
เก่งในกับสลิป
เอาเท่งอะไรไหม
เลือกเบิ่งเลือกหาได้เนาะทีนี้เมืองนากาย แขวงขมวนนะ
นั่นบอก
มาฮอดจุดสูงสุด
สุดยอดพวก
สุดยอดภูเลยทางนี้แปลกเนาะคนเฮาก็ได้ขึ้นมาอยู่เทิงภูจนได้ สูงก็สูง
อยู่อื่นบ่อยู่มาอยู่หัวภูบ่
ทาง มาอยู่หัวภูทางเตอโปรโมชั่นเพิ่นมา
เกรงใจ
เออ สูงสะใดก็ยังขึ้นมาเนาะ <coughs> ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็หาซื้อซื้อเกิบเมื่อตอน เกิบอยู่บ้านเฮาก็มีได้ <laughs> หาเลือกซื้อเลือกหานะผู้ใดอยากได้หยังก็เลือกเอาเลือกเอา เอาหนังก็มีได้ไปเบิ่งไปไปเลาะเบิ่งตลาดหนังพู
หนังคนไทยเอิ้นภาพยนตร์ได้
ภาพยนตร์นี่
คนลาวเอิ้นหนัง
คนโห ซื้อเพียงอันน่ะกิน
ภาพยนตร์เค็มเหรอเนี่ยนี่
ภาพยนตร์เค็มใส่เกลือ ไปสบายดีเด้อสู่ทุกคนเนาะนี่เมืองนากายเนาะตลาดนี่ครับเป็นแบบนี้แล้วนี่ หมักไม้ก็ยังเออ
วันนี้หนังกระสายหนังโป๊
เออ
อันนี้กันคนไทยเขาจะเอิ้นภาพยนตร์เนี่ย ภาพยนตร์เค็ม
ภาพยนตร์เค็มดมมึงดูดมมึงดูดมมึงดูมันก็หอมอยู่บ่
กันคนลาวจะเอิ้นหนังเค็ม หยอกเด้อ ดมเบิ่งบ่
หนังหนังนากายหนังสิคือหนังบ้านเฮาบ่หอมอยู่บ่หอมอยู่เนาะ
โอ้หอมนะหอมนะมันบ่ได้เหม็นคืออัน
พออยู่พอกินอยู่เนาะเอ้า
หนังมันเฮาเอิ้นหนังประเดก
ปูปลาหนัง หนัง เอาเลาะไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นไม่มาอยู่ทางเจ้าก็อยู่ทางหน้าเลย
เออเขาอยู่ทางหลังก็ได้
อยู่ทางหลังบ่เห็นได้ เออหนุ่ม
ซื้อซื้อกินได้ไหม ถ้าค่อยเข้า
ก้อนเท่าไหร่เนาะนี่เนาะแม่ค้านี่เนาะ
ถ้าค่อยเข้ากล้องขอซีมเด้อเจ้าจ่ายเด้อ
ก้อนละพันบ่เออสีมันก็เด้อ
ค่อยสิกิน
สีเบิ่งสีเบิ่ง
กินละลาก็ได้บ่
แซ่บอยู่บ่
จบแล้วให้กินละลาเลย
ไม่กินละลาย
ให้กินละลาแซ่บเนาะขนมเนาะ
แซ่บขนาดเนาะ อืม
เสียบแล้วขนม้
โอ ขนม
ขนม
เอา
ไทยหัวผู้
ร่างกายเสียบได้
อันอันนี้อันนี้มีไส้อย่างแน่นี่ฮะ
อันนี้ใส่เส้นร้อนใส่วุ้นเส้นนี่
ใส่ใส่ใส่เพอบ่มีบ่
มี
บ่
มา
เรื่องแล้ว
โยทำอยากกินเส้นเพอกับข้าวเปียกเนาะบ่มีบ่เนาะ
นี่ได้มีแล้วนี่ ว่าบอก
เอาเอาเอาตัวนี้แน่นี่เอาเอาเอาสักสิบพัน
แล้วเราคิดว่า
เออเอาป่นกันนี่เอาสิบพัน
เจ้าไป ลืมเลยคนตัวคนกินเห็นจะไม่ได้นะ
เออเมื่อไหร่ก็ได้
บ่ จกเงินก่อนจกเงินก่อนเอาเงิน
มาเงินก็สิเป็นคนจ่ายเจ้าเป็นคน ยกก็สิเป็นคนจ่าย
ที่ไหนว่าเงินเฮาก็นะ
ใบละแสนแล้วนะ
เงินมีน้อยเงินมีน้อย
เงินหลายปานนั้นเนาะไม่ได้แสนเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ
<coughs> เอามาซีเบิกว่า เงินทอนเนาะ
ได้ขนมแล้วป่ะนี่ป้า
อ่าวันนี้ เลาะบางไหนวันนี้เลาะบางอ้อมอ้อมตลาดนี่แหละ ปลาดุกพันก็มีนี่กระทั่งบุพันกินบ่ได้นี่
ได้ปลาดุกพัน พัน
ปลาดุก อุ้ยปลาเลื่อมปลาเลื่อมปลาเลื่อม โอ้อยู่เทิงภูก็ยังมีปลาดุกพันเนาะตรงนี้นี่บ่เป็นธรรมดาเบิ่งได้ไหมขนมใส่หลอ เบิ่งดูสีมังกรเขาใส่แปลกๆมาเนาะทางหัวผู้
แซ่บดีแซ่บเลย
ทางหัวผู้เพิ่นจะเขาเฮ็ดหยัง
ไปกันมาอย่าลืมมาซื้อขนมื
อ ม ใส่เค็มก็มีขนมอึ้ง ขนมอึ้งทอด
หัวผู้
มะม่วงก็มีเนาะ
ไปเลยชิมมาแล้วเราจะแซ่บ
อืม
ชิมเลยซื้อ
ตลาดมังไม้กับตลาดกับประมาณนี้เนาะทุกคนเออเข้าไปในพุ่น
เข้าในบ่
มาชมตลาดด้วยจ้ะ
พาพี่น้องเข้าเบิ้งตลาด ปูทางใน
ตลาดหัวพูนากาย กิน ตลาดเมืองนากายก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มีซีนมี อุ้ย ล้อมัน มีซีนหมูเนาะหมูงัวควาย อันนี้เราก็กินขนมไปเนาะอุ่นท้องไปเบาๆ
ภาพไปนั้น
แซ่บอยู่บ่ขนมฮะ แซ่บคือบ้านเฮาอยู่บ่
แซ่บไปเลยขนมปังหัวปู
มาซีมเบิ้งมาซีมเบิ้ง
อ่ะกินนั่นหรือว่า
ซีมบ่เอา
กินนั่นหรือว่า
กิน
เดี๋ยวแม่
ได้ยินแต่ว่าแซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะแซ่บก็ต้อง
แซ่บไปลีแซ่บไปลีนี่ แซ่บมันเพราะว่าไส้บ้านเฮามันเขาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เนาะอันนี้มีมีไส้เพอไส้ร้อนจักไส้ข้าวเปียกอยู่นะนี่ฮะอีกกินเลยนะ
ใจหวานใจเข้มมีหลายใจ แต่ผมมีใจดำ
ไส้หด ไส้หดเผอมาผู้นี่ฮะ ข้าวสารก็มีนะหูชอบแบบเจ็ดแสนห้าผู้ อ๋อแปดแสนก็มีผู้ไหน ฝนก็เริ่มสิตกแล้ว อืมข้าวก็มีแสง
กิโลละกิโลละสี่พัน
อืมข้าวงามๆเนาะข้าวมาได้ทางไหนเนาะ
เข้ามาที่เมืองหนองบกเลย
ข้าวเมืองหนองบกบ่นี่ฮะกระสอบกำ
งามไม่ได้เข้าเมืองหนองบกเลย
อืมโอ้มา
เข้างามกัน
สวรรค์กัน มาแต่สวรรค์โอ้ทางนี้แห่งงามนี่เนาะเม็ดเรียงตุลุใส่หลายอยู่ ออกมาซอสแล้วนี่โอ้ย พักผ่อนพักเบรกซะก่อนจังหน่อยเนาะโอ้เหมือนแล้วบ่
เอา ให้เจ้าท่านเหลือก้อนเดียว ให้เจ้ามาเนี่ย
บ่เห็นแล้วเจ้า